เออลูกนี้ขัดขาหลังนิดหนึ่งครับดึงกางเกงในไว้ด้วย ฟาวครับ เพราะว่ากางเกงในของปันไม่ได้ใส่มา ไม่ใช่ผมใช่ไหม ลูกนี้ใครจะเป็นคนเปิดครับ มิสเตอร์ชินจะเปิดให้นะครับ เปิดมองไกลๆเตะใกล้ๆครับ ยังโดนสีฟ้าดักครับ นักกีฬาของเราตอนนี้เริ่มอ่อนไหลโรยแรงไปบ้าง ลูกนี้ครับเบียดกันครับลูกนี้ สีส้มไม่ยอมครับไททันก็ไม่ยอม ลูกนี้หลุดแล้วครับเปิดนะครับลูกนี้เปิดไปหน้าประตูมีไหมมีไหม ไม่มีสีฟ้าอ้าวหลุดแล้วครับลูกนี้ สีฟ้า โอ้โหยิงทันทีครับยังติดแบ็คโฟอยู่ครับโอ้โห ยังตีอัดกันเองอ่าลูกนี้ยังหลุดมาได้แล้วครับ เปิดมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังจิ้มซ้ายจิ้มขวาวิ่งร้อยเมตรครับลูกนี้ เรื่องนี้ไม่ทันนะครับแหม นะ สู้กันอย่างสุดยอดครับโดยน้ำใจนักกีฬาครับ อ่าอยู่ที่มิสเตอร์จิ๋วเตะเข้าไปครับ อ่าแถมนะครับอัดฉีดหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งพันบาทนะครับ อย่าลืมนะครับท่าน ที่เปิดโทรทัศน์ดูที่บ้านหรือ YouTube ก็ดีนะครับ นะสนใจที่จะร่วมสนุกกับเราของเรานะครับ นะพิมพ์หนึ่งครับถ้าเห็นว่าสีส้มชนะนะครับพิมพ์สองสีสีฟ้าชนะ ท่านผู้ชมดูดีนะครับเรามีทั้งหมดสามรางวัลใหญ่ด้วยกัน นะรางวัลที่หนึ่งเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ นะมูลค่าสองล้านห้าแสนบาท นะส่วนรางวัลที่สองนะครับ เป็นรถยนต์ กระบะสวยทีเดียวนะครับยี่ห้อ อี ทู ครับหนึ่งคัน นะท่านส่งมาร่วมสนุกได้เลยนะครับเรามีรางวัลให้ นะไม่เป็นเต็มว่าไงลูกนี้ครับแม่ เข้าที่ข้างหน้าต่างหรือเปล่าครับ โดยมิสเตอร์ไททัน ลูกนี้เป็นลูกเตะลูกนี้กรรมการบอกว่าเล่นต่อไปครับเล่นต่อไป ไม่ผิดกฎหมายก็เล่นต่อไป ลูกนี้จะโอ้โหลูกนี้ครับเป็นมิสเตอร์แต้มเนาะแม่ไม่หลบซ้ายแล้วครับโอ้โหเข้ามาแล้วแต่ จ่ายบอลสวยทีเดียวครับมิสเตอร์แต้มเนี่ยปสามนะครับเนี่ยโอ้โหลูกนี้มิสเตอร์แต้มเอามือเอามือเก็บไม่ทันครับแฮนด์บอลครับ นี่ครับ นี่ครับฟังคุณยายตะโกนเป็นโค้ชข้างสนามบอกเลย อ่าลูกนี้เปิดไปครับโอ้โหเจอมิสเตอร์จิ๋วสกัดออกมาข้าง โอเคครับ นะมิสเตอร์แต้มนี่จะเก่งเรื่องของการใบ้หวยครับ ใบ้สองตัวจะถูกมองขวาแล้วส่งให้มิสเตอร์ปันครับ มิสเตอร์ปันแน่ลูกนี้ไม่ผ่านครับ ว่าไงครับลูกนี้อ่ามิสเตอร์ชินยังตามมาบล็อกไว้ได้ครับ นี่ครับมิสเตอร์ชินนี่กำลังดีมากครับ บอกว่าซ้อมไก่ทุกวันครับ กำลังดี ลูกนี้พุ่งไปเพื่อนทันทีครับแม่ลูกนี้ จับบอลไม่ทันครับมิสเตอร์ชินสกัดขึ้นมาลูกโด่งๆรถถังมันครับรถถัง เออ เรื่องนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคู่ต่อสู้ครับ นะคู่ต่อสู้วิ่งชนกันเองครับ บอกแล้วนะ ผมเตะออกให้ก็ได้กันนะ เดี๋ยวนะครับใกล้จะหมดเวลานะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้นักกีฬาเราอ่อนละหวยโรยแรง นะนักกีฬาสามารถกินน้ำทั้งสนามได้นะครับแต่ห้ามออกจากสนามนะครับ โอ้โหเรื่องนี้ครับหลุดไหมอยากเจอ back four back five back seven สีส้มของเราครับโอ้โห หลุดไปสามหลุดไปสี่ ไม่หลุดนะครับลูกนี้ฟาวครับดึงกางเกงในเพื่อนอีกแล้วครับ อ่าดูดูดูเพื่อนนะครับตอนนี้นะครับจะเป็นลูก ฟรีคิกของสีฟ้าครับ ไอ้รถถังมองซ้ายมองขวายิงทันทีครับ ลูกนี้ว่าไงว่าไง แหมไม่ผ่าน back four สีส้มครับ โอ้แต้มจะยิงระยะสามสิบหลาครับ โอ้โห ได้แค่เสียวครับได้แค่เสียว แหมผู้ชมมองไหว้ไหว้ปันหลุดตกเฮี้ยนให้ครับ นี่ครับสีส้มเตะสกัดออกมาไม่ยังติดติ้ม เขาบอกให้เอาขาเตะนะครับมีความสามารถพิเศษมากเตะและเอาหัวโมงด้วยครับนี่เป็นแต้มเนี่ย ไม่มีใครทำได้ครับ นะเตะแล้วก็โดนหัวไปในขณะเดียวกัน ลูกนี้สีส้มสกัดมาครับมิสเตอร์ตันยังติดมิสเตอร์แต้มเนี่ย สงสัยจะเป็นนักกีฬาดีเด่นนะครับเนี่ย นะลูกมาไม่ผ่านแต้มสักลูกเลยครับ เตะไปหน้าประตูยังติดแบ็กสียิงไกลทันทีแล้วเนี่ย ยิงสุด ขอบพระคุณครับ นะผู้พากย์ก็คอแห้งเหมือนกัน เสียงสวรรค์มาแล้วครับ หมดเวลาครึ่งแล้วก็เสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ คุณครูประภาสครับปล่อยเพลงเลยครับกองเชียร์ครับเตรียมเลยครับ คุณครูประวันครับคุณครูเยาวนันท์จะ เร็วนะครับตอนนี้สีฟ้าตีตื้นมาแล้วนะครับ สีส้มยอมหรือเปล่า เร็วมาก